ไนจีเรียนะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีการซื้อขาย Bitcoin นะครับอันดับสอง อันดับสองของโลกนะครับ แต่เขายังถูกรัฐบาลของตัวเองนะครับ ได้ออกมาประกาศเตือนนะครับว่าจะไม่รับเงินเกี่ยวกับ Cryptocurrency อีกนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ ซี อี โอ ของ Twitter นะครับก็ได้ออกมาให้ความร่วมมือ แล้วก็ต่อต้านนะครับให้เหตุผลต่อรัฐบาลไนจีเรียด้วยนะครับ ข่าวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เรามาเจาะประเด็นแล้วก็เจาะเนื้อหากันดีกว่าครับว่าเขามีปัญหากันยังไงนะครับ นาย Jack Dorsey เนี่ยนะครับเขาเป็น ซี อี โอ ของ Twitter นะครับ เขาได้ส่งสัญญาณว่าเขาเนี่ยจะสนับสนุนแล้วก็ยอมรับ Bitcoin ของไนจีเรียนะครับผ่าน Twitter ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ นายดอร์ซี่นะครับเขาถือว่าเป็นคนดังนะครับมีชื่อเสียงในชุมชนคริปโตอยู่แล้วนะครับ เวลาเขาทวิตแต่ละครั้งเนี่ยคนก็จะไปให้ความสนใจเป็นอย่างมากอย่างล้นหลามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนนะครับ หรือจะเป็นเรื่องเรียบง่ายก็ตามนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการทวิตเตอร์แบบง่ายๆนะครับ ด้วยธงไนจีเรียธงเดียวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในวันหนึ่งหลังหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่รัฐบาลของเขาเนี่ย ของไนจีเรียเนี่ยได้ประกาศแบน Twitter ในประเทศนะครับ ผมจะสังเกตไม่ผิดนี่คือถ้าจำไม่ผิดนี่ Twitter นี่คือแบนแบนถาวรเลยนะครับ แบบไม่มีกำหนดนะครับ หลังจากที่การแบนดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่มีการลบทวิตของประธานาธิบดีไนจีเรียบูฮารีนะครับใน Twitter เนี่ยนะครับปัญหามันก็เกิดตรงนี้นะครับ ในวันเดียวกันนะครับนายดอร์ซี่เขาก็ได้ออกมาทวิตรูปอิโมจินะครับรูปธงไนจีเรีย พร้อมจับมือกับ Bitcoin ด้วยนะครับ พร้อมกับทวิตที่กล่าวว่าประชาชนไนจีเรียจะเป็นผู้นำนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อความในทวิตนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับเป็นจดหมายเปิดผนึกของรัสเซลโอกุงนะครับ เขาคือนักฟุตบอลของทีมชาติสหรัฐนะครับ ถึงประธานาธิบดีไนจีเรียเหมือนกันนะครับ โอกุงนะครับตีพิมพ์จดหมายเปิดผนึกในนิตยสาร Bitcoin Magazine ด้วยนะครับ โดยวันนั้นนะครับเขาได้เรียกร้องให้รัฐบาลไนจีเรียออกมายอมรับ Bitcoin ในระดับชาติสักทีนะครับ มีใจความว่า ในไม่ช้านะครับทุกประเทศจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจนี้ แต่บรรดาผู้ที่จะก้าวกระโดดนะครับเข้ามาหาโอกาสในช่วงเวลาปัจจุบันนี้ เหมือนอย่างที่เราเพิ่งได้เห็นในเอลซัลวาดอร์นะครับจะได้เปรียบมากกว่าคนรุ่นหลังๆนะครับ ก็คือจะให้ตื่นตัวสักทีนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับทวิตล่าสุดของดอร์ซี่นะครับที่แสดงให้เห็นภาพกราฟิก ว่าแอฟริกาเนี่ยจะเป็นผู้นำในการเติบโตปริมาณการซื้อขาย Bitcoin แบบ peer to peer นะครับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่นายดอร์ซี่เนี่ยเขาออกมาแสดงความคิดเห็นในคริปโตนะครับ แล้วก็ฝั่งแอฟริกาด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ หลังจากที่เขาไปเยือนกานา เอธิโอเปีย แอฟริกา แล้วก็ไนจีเรียนะครับ เขาได้เขาก็มีแผนนะครับที่จะย้าย ตัวเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในหนึ่งในประเทศที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ ในไม่กี่เดือนข้างหน้าด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็หลังจากโควิดนี้อีกทีนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไนจีเรียเนี่ยกับสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับไนจีเรียเนี่ยเขาได้กลายเป็นประเทศที่มีการซื้อขาย Bitcoin เนี่ยใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเลยนะครับ อย่างไรก็ตามแล้วท่าทีของรัฐบาลของ ต่อ Cryptocurrency นะครับ ก็ดูเหมือนว่ายังจะไม่แน่นอนนั่นครับ อย่างที่ผมอ่านมาตอนแรกนะครับ ในเดือนกันยายนนะครับ ปี ที่ผ่านมานะครับสำนักงานคณะกรรมการ กำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์แห่งไนจีเรียนะครับ เขาประกาศมาตอนนั้นนะครับ เกี่ยวกับการดูแลทรัพย์สินคริปโตนะครับ ว่าเป็น หลักทรัพย์นะครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคริปโตก็จะเป็นการยอมรับอย่างสมบูรณ์ด้วยนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าจุดยืนของรัฐบาลกลางนะครับ นั้นยังเขาเรียกว่าไม่เป็นมิตรต่อสินทรัพย์เหล่านี้อยู่นะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาปี หกสี่ นะครับ ธนาคารกลางของไนจีเรียนะครับ หรือ ซี บี เอ็น นะครับ เขาได้ยืนยันคำสั่ง ต่อสถาบันการเงินไปเลยนะครับว่า เขาห้ามว่าให้มีบริการทางด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency ทุกชนิดด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีปัญหากับรัฐบาลเลยนะครับ เราก็จะต้องมาดูว่าบทสรุปแล้วนะครับ ประเทศไนจีเรียเนี่ยเขาจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงต่อไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวประเทศของไนจีเรียนะครับ สถานการณ์จะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามกันอย่างเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะติดตามข่าวของช่องเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ก่อนจากกันผมมี สี่ ช่องทางนะครับ ก็คือ Blockdit Facebook YouTube แล้วก็กลุ่ม Line นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ เจอกันใหม่ข่าวหน้า อี พี หน้านะครับ จะเป็นข่าวอะไรนั้น เจอกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีในการเทรดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ